ตกก็นอนนี่ได้ทุกวันเย็นดี
อ๋อถ้า
กลางมุ้งก็เย็นดีฟังดู
ถ้าฝนบ่ตกก็นอนนี่ อ๋อ นอนใต้ต้นไผ่เพิ่นเอา
มันเย็นดีอยู่
เพิง มุงเอาอือ
ไปกู้กู้เงินเขาพี่นางก็หาเซ็นเขา
ไม่อยู่บ้าน เขาใหญ่เราเรา
ตาม แถวนั้นสองร้อยสามร้อยพี่นางหาเงินได้พี่นางก็ไปจ่ายเขา
สู้สู้ต่อไปเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าสู้ต่อไปจ้ะ
จักปีแหละ
เพื่อไม่ลูกไม่เต้าเนาะเรื่องอดีตก็สร้างมันมันผ่านมันผ่านมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไร
ทำนี้เนาะ
เราทำนี่แหละ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่
ข้าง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 
บ้านน้องบีน้องโบเนาะ
ลำเท่านี้เลย
มันจะใหญ่อยู่ข้างๆนี่
แต่ว่าไอ้ตรงกลางน่ะลำมันเล็ก
ตรงกลาง ติดกันโทษ
อันนี้ดินเดี๋ยวจะเอาบดบ่
มด
ดินหมดจ้ะไปถึง
ดินหมด
ตรงตรงต้นมะขาม
เนี่ยต้นมะขาม
เออมืออื่น
เนี่ย
มืออื่นจังว่า
โอ้ยมาตัวเสีย
มืออื่นยังสิเข้ามาใหม่
สบายดีก้อย
สบายดี
เห็นแต่ในโทรศัพท์พี่นางก็เปิดนานแล้ว
คือกันอยู่บ่คอยกับหมาย
ตัวจริงโลกว่า
โอ้
แม่น้องบีเนาะนี่
ตัวจริงโลกว่า
นี่แหละเมียของอ้ายอัน
ไอ้
แต่คน
คิด
ไผรอกันอ้ายกับน้อง
อุ้ยสู้น้องไม่ได้ดอก
เอ้ ย
สู้น้องบ่ได้ อ้ายก็แค่วองมาแหละ แต่สิซ้ำลุงอะนะลุงก็ยัง
เวลาโทรมาก็ทะเลาะกันทุกที
ทะเลาะกันบ่เวลาโทรมา
ทะเลาะกัน
ทะเลาะ
บางทีเพื่อนก็พูดบักห้ามึงโทรมาเฮ็ดอีหยังเนาะบางทีนะมึงก็
เออ
อืม
โทรมาเล่นอย่างนั้นอย่างนั้นเละเขาก็พูดเนาะ
ป้าที่รับโทรศัพท์คนไหนป้าคนนี้เหรอ
จ้า
อ๋อ
นั่นน่ะป้าเขาก็รับโทรศัพท์ตลอด
หน้าขายกันเนาะ
ผมเมีย
แฟนกัน
เออ โอ้เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกัน
โอ้
เป็นผัวเมียกัน
เรียกว่าอ้ายน้องวะ
นี่ก็อยู่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
จ้า
ป้าจะได้มาเอาผัวอยู่พี่นี่อันนี้ก็หอดพี่แหละ
อยู่ อยู่อำเภอใดครับแม่
ป้า
จับดีๆเพื่อน
อำเภอ อยู่อำเภอใดครับ
ยังมาอีก
อ๋ออำเภอเมือง
ถามปาก
อ๋อ
อยู่อำเภอเมืองไปเจอกันอยู่ไสอีก
เออ
เจออยู่กรุงเทพ
เจอกันอยู่กรุงเทพ
เจอที่ไหน
โอ
อีก
กรุงเทพ้เนาะ
บ่ปะกันตี้ทางนี้ เออหักกันเด้อหักกันแฟนกัน
เออ
สู่ชนไปนำกัน
สี่สิบกว่าปี
อยู่นำกันหั่นโอ
ได้ลูกจะคน้เหรอ
ได้ลูกสองคน
อ๋ออ๋อตัวนี้
ลูกอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ลูกเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ ลูกสาวกับลูกชาย
ศรีสะเกษ
จ้ะ
พี่ต่อ เราว่าวันนี้บ่ศรีสะเกษหรือว่าเรามาอยู่ที่โดน
โอ้ยหนัง
สำเนียงว่าได้บ่ศรีสะเกษ
สวย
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 โอ้
สวยเลยพูดเนอเนอ
หมูนี่เขาเอิ้นอะไรหมู
อะไรอะไร
หมาอาจ้อ
จ้ะ
เออ
คือกันเลย
จะเป็นคนลาวบ่คือเว้าลาวคือแบบว่าลาว
ลาวก็เว่าบ่
ลาวผสม
อพยพมาอยู่พี่บ่จักเนาะแต่เก่าเนาะ
ลาวผสมสวยบ่
ภาษาสวย
และสวย
โอ้
น้องใหม่เขาจะไหนน้องใหม่
อาบังฮะ
ยังอีกบ่มีเงินบ่มีคำ
บ่มีเงินบ่มีคำเด้จ้ะ
ภาษา
สตางค์ก็สตางค์
โอ้สตางค์ภาษาไทยสตางค์
อ๋อ
ลายเขมรเขมร
ภาษาเดียวกันเหรอ
ตาง โอ้
เนี่ยเนี่ยโคตรเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
อ๋ออ๋อตัวนี้เอื้อยน้องหมด
ตะเบิงตะเบิงแยงอิหยังก็คือแค่มันยัง
จ้ะ อันนี้เป็นพี่สะใภ้ค่ะอันนี้
อ๋อพี่สะใภ้
ลูกนี้ห้าสิบแล้วนี่
พี่หนูพี่
อันนี้ก็เกือบหกแล้ว
พี่พี่
โอ้
เออแต่ว่าหนาโค้งหนาคล้ายๆกัน
นาง
ใครเนี่ยน้องยังมีแขวเนาะทั้งเฮือนผู้บ่มีแขวแหละ สี่สิบป้ายสี่สิบเท่าไรเลยสี่สิบห้านี่บ่มีแขวแหละ
มึงก็ถอดไปให้เราเลยดิล่ะ
กูอยากถอดอยู่ ถอดบ่ได้
กินยาสมุนไพรเนาะแถวๆนี้
อยากได้โบ
ต่างกัน อยากให้ไป
อืม
ทางปู
อยากมาหาภายลายที่สุดอยู่ในนี้
ถ้าไปเล่นน้ำยายเนี่ย
เออกับกับ
อยากมาหาน้อง
กับ ย่ากับปู
กอดแม่เราบอกว่าหอดแม่จะจะจะเดือนนะ
รอบ เท่ากัน
ห่างจากแม่สี่เดือนบ่หรือห้าเดือน
เดือน
สี่เดือน
ว่าบาง
สี่เดือนห่างจากแม่ เนี่ยเพิ่น
สี่เดือนห่างจากแม่บี้ได้สะ
มีแต่ลูกนี่แหละเลี้ยง
อยากมาหาน้องบ่
ลุง คุณลูก
อยากมาปิดเทอมแล้วก็อยากมาแล้วนะ
เออ
เปิดเทอมบ่แหละ
ถ้าสมมุติไม่
อ้าวบ่ได้อ้าวบ่ได้ไปอ้าว
อาไม่ได้มารับ จะกลับบ้านยังไง
มา มาเอง
มาเองรู้แหละ
มาเองแล้วใครจะเซ็นออกให้
โอ้เก่งเนาะ
ก็
โอ้
ผอให้ออกเลย
อืมให้เซ็นออกเลย
โอ้
จะกลับบ้าน
แต่เขาจะมาส่งที่ท่ารถใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ มีแต่ใคร
ในใจเพิ่นสองคนนี่อยากเฮียนนี่
เอาใคร
แต่ว่าเพิ่นบ่รับเฮียนกับป้านนี่มห้ามหกเลยบ่จัก
เออ
ไม่มีเงินส่งเนาะเลย
มหกแล้ว นางบี้หาเธอหนึ่ง
ใครอยู่เพิ่นกลับมาเรียนเนาะเขาจะกัน
เขาให้จบอยู่นะแล้วยังให้อันออกไปเฮ็ดเวียกซอยเขาเลยแต่
เออ
เออแดงโจหมกคะแนน
ว่านางบี้อยากเฮียน
ตบรถกี่
นี่พายเพิ่นจ้ะ พายของลุง
ลุง
นี่
ใช้เมียเจ้าได้สับบ่ลุง
อืม
นู่นมาแล้ว
คุณดี
ใช้
ปู
โอ้ผัวเพิ่นอยู่พุ่น
อืม
นี่พายเพิ่น
อยู่นำกันบ่
อยู่นำกันเลย
โอ
อยู่นำกันจักปี
โอ
้
แล้ว
้
โอ้ย
โอ้
เออมีแฟนค่ะโอ้
ย
โอ
ย
แพงกันเบิ่ง้ดู
ห้าหกปีแล้ว
แพงกันเบิ่งดู
ถ่ายเลย
เอากอดกันโซ่ดู
เฮ้ยก็ดีอย่าง
โอ
<laughs>
้
โอ้ยพัดตึกเส้น
เราคิดว่ามันมีเมียโมแมน
อืม
มันมี
อ๋อ
เดี๋ยวสวัสดีกี
อ๋อแฟนเพิ่นเป็น
สบายดี
มันมีผัว
อ๋อ
มาแต่เลี้ยงควายบ่ครับ
เพิ่นมีผัวเนาะ
พี่ระวังลื่นนะคะ
ยังบ่มีแฟน
อันนี้ซื้อแต่รุ่นแล้วบอกควาย
เนาะเป็นบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆบ้านน้องบีน้องโบทุกคน ตะเวนตกดินประมาณเดี๋ยวนี้ก็สิประมาณ ห้าโมง สี่สิบเลย ฮอดนี่ประมาณห้าโมงแลงเนาะ บรรยากาศ
ดูแลแบบเพื่อนเนาะ
กอดแต่น้องกอดแม่หรือยังนั่นฮะ น้องบี
นู่นข้างนอก
จะนอนอยู่พุ่น
ผมก็เฮ็ดเวียกอยู่บนนั่นแหละไกลเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อ
นอนอยู่เที่ยง
ดูดูแลหลานด้วยเด้อเพราะว่าเอื้อยก็ไม่รู้จะไปยังไงเนาะ
ผมก็บอก บอกอาเพิ่นอยู่ว่ามีเพิ่นเพิ่นอยากได้หยังจั่งบอกผมผมอยู่ไกลเดะ
จ้า จ้า
ผมอยู่อุบล
จ้า เพราะว่าพี่นางก็ไม่ได้ไปเนาะ ยากไม่มีค่ารถค่าราง
เพิ่นอยู่ใกล้หม้องเฮ็ดเวียกผมประมาณสองโล
หาหกปีแล้วเออหักแพงกันดีเนาะ
ใกล้หม้องเฮ็ดงานผมมาสองโล
เห็น
อยู่อยู่สนามบินอุบลนั่นแถวแถวๆสนามบินอุบล
คือหักแพงกันดีเห็นได้ไดนี่ เห็นได้คือหักแพง
เพิ่นก็ออกไปหน่อยหนึ่งหม้องโรงเรียนเพิ่นนะ
แต่เก่างามเนาะ
น้าก็อยู่ทางทางนู้นนะคะทางลาว
อยู่
บ่ผมเป็นคนไทยคนอุบล
อ๋ออ๋อ
ในใช้เบิ้ง
เป็นหมู่เพิ่นเด้อ
จ้ะดูดูร้านร้านเลยเด้อ
เออแต่ว่าผมผมเป็นคนอุบลนั่นนะ
ดู จ้ะ
เออ
เห็นเขาว่าครูเขาว่าเออเด็กดีอยู่เห็น
เออ
นั่น ว่าเรียนดีอยู่
คิดว่าเจ้าคิดว่าเจ้ามีเมียได้ทำ
พาเพิ่นไปเล่นอยู่ นอนอยู่บ้านนั่นล่ะจัก
จ้ะ
โอ้ยคอยก็เบิ่ง
คืนสองคืนบ่
จ้ะ
ออกอยู่ดอก
นอนอยู่บ้านผมผมอยู่กับแฟนสองคนบ่ได้อยู่กับไผ
ประกาศถามประหยัด
อ๋อ
ซื้อบ้าน
จ้ะ
บ้านผ่อนเพิ่นดอก
จ้ะ
กู้เงินธนาคารมาสร้าง
โอ้ยาก
บ้า
บ้านหนี้บ้านสินเพิ่น
พี่นาง
อ่าแต่ก่อนงามเนาะจะพ่อผู้บ่าวติด
พี่นางก็จะ
แต่ก่อน
เนาะ
กู้ก็พี่นางไม่มี
บ่นี่ฮะ
ปัญญาว่าจะกู้เขาไม่มีปัญญาจะส่งเนาะ
เคยไปเรียนอยู่
เดี๋ยวนี้ก็สวยคือ
เพราะว่า
กรุงเทพบ่
กัน
พี่นางก็ไม่มีที่ว่าทรัพย์สินอะไรมากมายที่
บ่ดีเราก็
ใช่
ปล่อยผ่านไป
ค่ะก็อยู่อย่างนี้ก็สบายดีอยู่
ถาม ถามเพิ่นผู้ใดใจดีเพิ่นว่าลูก
อืม
อยู่สักพักก่อนลูกว่าไม่ให้เอา
จะเรียนเขาหนึ่ง
เอาอีกก็อยู่อย่างนี้แหละ
มันแฮ่งรู้ว่าเพิ่นติดต่อกับน้าเพิ่นก็สิ
แล้วเขามาอยู่ น้องชายเลี้ยงต่อ
ก็ก็ดีใจเพิ่มขึ้นเนาะ
<chuckles> จ้ะ
มีคนดูแล
จ้ะ
มีคนเบิ่งช่วยอีก
จ้ะ
แม่ฮะก็มาจากเดือนแหละ
คันนอนตายตาหลับเดะแนวนี้เนาะ
จากเดือน
จ้ะ
แม่นแม่นบ่ล่ะ
อยู่อย่างนี้เราก็สบายใจจนถึงนี่เราก็ไม่ได้ติดหนี้ใคร
เออ ครับ
เราก็สบายอย่างนี้แหละแต่ลูกก็ไม่มี <chuckles> ที่ว่าจะส่งลูกบางทีก็ลูกโทรมาก็ไม่มีเงินนี่ แม่โทรเติมโทรศัพท์ให้หนูหน่อย
ยังอยู่ตอน
มีอ้ายอ้าน้องจักคน
บางทีแม่ก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนเนาะแม่ก็ไม่มี
มีพี่น้องกี่คน
ห้าคน
เอื้อยก็ไปเซ็นกับข้าวเขากินก็อันนั้นสิบ
ป่า
เนี่ย
สี่
สิบสี่บ่
ตายตายหนึ่งเหลือสิบสาม
คนนึง
โอ้
เดี๋ยวนี้อยู่ใช้เบิด
แม่ก็ภูมิใจแล้วได้อาคนดังเลย
ใช่ค่ะ <chuckles> เพราะว่าอากอยอากอยดูดูในนั่นเขาอยู่
ได้อาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน เออ พอได้เบิ่งลูกเบิ่งหลานบัดนี้
บีมาเสริมอีกนี่เป็นสิบคนบาทนี่อยู่
ใช่ค่ะ
อาเพิ่นหาเงินเก่งอยู่ดอกสองคนเพิ่น
และตั้งใจหำเฮียน
<chuckles> ว่ารถ อันนั้น
เพิ่นหาเงิน
อ๋อ
หาวิชาเฮียน
เดือนละสี่ห้าแสนพู้นสองคนพู้นเด้อนั่น
นี่แหละเอาบอกว่าตั้งใจเรียน
มาเลี้ยงเพิ่นต่อ
เข้าใจบอก
เออโตไปก็เหมือนเป็นเหมือนอานี่เก่งเหมือนอาเห็นไหม
คุณเพิ่น
ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษ
<chuckles>
เก่งๆโลก เข้าใจบอก
ถ้ามีโอกาสก็เปิดช่องให้
จ้า
จึงว่าอ้ายอ้ายก็สอนเปิดช่องนี่โอ้ยเป็นคนดังคืออานั่นตามรอยอาให้ได้ให้ได้เด้อเนาะ น้องบีน้องโบ
จ้าตามเหมือนอานั่นแหละ
นี่ชื่อชื่อย่ออิหยังก่อนพี่ต่อ
เออ
นี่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 
มัมบอกอิหยัง
ข้างหลัง
หมูยออันนี้หมูยอกินเลยโลด
ตามรอยอาเพิ่น
หมูยอแหละกะไว้จับ
โอ้หมูยอ หมูยอยังไงเพิ่นถามว่าหมูยอยังไง
หมู
<chuckles> คนไม่เคยเห็น
หมู
หมูยอแบบ
หมูยอบ่
ของฝากจาก
อ๋อหอมใบตอง
เอามาให้
ใบตอง
หมูยอห่อใบตองบ่
ลุงดู
เอามาฝาก
แกะให้ลุงดูเบิ่งฮะ
ผสมนะ
บีโบ
บ่ได้ส่งไหนมันออก
บ่ได้ส่ง กินกับข้าวแซ่บๆตั้มแจวโลดทักกินโลด
แซ่บเลย
กับแก้วกับผัก ทุ่มเลย
หมูยออุบล
ทุ่มเลย
ทมแปลว่าหยัง
ใหญ่
เอาทุกคนเนาะ
ใหญ่ไปเกะไปก็
คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆขอบอกขอบใจเด้อ
เขานึกว่าเข้าใจทม เจ้าก็บ่บอกเจ้า บอกว่าภาษา
คลิปเฮาสิลง
เป็น
ตัดเป็นตอนเป็นตอนเนาะเพราะว่ามันมันยาวเนาะ นี่แหละ ฮักแพงกันไทยลาวมีหยังก็ช่วยเหลือกันไปเนาะอันนี้ก็เป็นลูกครึ่งไทยลาว
เราเข้าใจอยู่
แม่เพิ่นเป็นคนไทย พ่อเพิ่นเป็นคนลาวหรือว่าเป็นอ้ายอากอยนั่นแหละ
บ่ต้องว่าสิเฮ็ดอิหยังก่อนเอาว่า
อันนี้ แม่เพิ่นเป็นคนใน
หาสิแถวนอกมาให้ซุเจ้า
สุรินทร์เนาะ
สิมาเลี้ยงอยู่ไสซุเจ้าบ่ต้องเฮ็ด
ลูกครึ่งไทยลาวเนาะน้องบีน้องโบเนาะ
พ่อสิไปซื้อเอาแล้วมาเลี้ยงพวกเรา
นี่แหละแต่ว่าเพิ่นแยกกันอยู่แล้วเนาะ
แบบนี้บ่ต้องให้พวกเรายาก
แต่ว่าบ่รู้ว่าแยก
ต้องเฮ็ด
แยกมันแยกมามันซาวปีแล้วบ่
เด้อ
แต่เหมือนเห็นแวบๆว่าเออโทรติดต่อกันจั่งซี้ผมก็ดีใจเนาะได้ยินเพิ่นเว้าเนาะว่าเออก็ติดต่อกับพ่อน้องอยู่ ก็ดีใจเนาะเผื่อเพิ่นได้ return กลับมาหากันก็ดูแลลูก มันก็สิกลายเป็นครอบครัวอบอุ่น นั่นแหละเนาะถ้าเราบรรยายหรือว่าคลิป บ่บ่เข้าใจก็ขอโทษขออภัยเนาะเราก็ถ่ายเป็นตอนเป็นตอนเอาเนาะ จับใจความคือมาส่งน้องบีน้องโบ อยู่บ้านเนาะเพิ่นปิดเทอมเพราะว่าเพิ่นไปเรียนอุบล
แก้วยันน่ะ แต่งแล้ว
เพราะเพิ่นได้สัญชาติไทยอยู่แล้วเนาะ
สองแล้วน่ะก็ได้
เพราะเพิ่น เกิดเป็นลูกแม่เพิ่นเดะแม่เพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นก็ได้สัญชาติไทยแต่พ่อเพิ่นเป็นคนลาวแต่พ่อเพิ่นก็แยกทางกันไปแล้ว
มีแต่คอยยัง ยังบ่
น้องบีน้องโบก็เป็นสัญชาติไทยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนาะมีบัตรประชาชนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
พูดไทยได้ไหม
สิทธิ พิเศษทุกอย่างเนาะ ในคนไทยมี
บอกเป็น น้อยๆก็เป็น
ในคนไทยได้ นะทุกคนเนาะ นี่ล่ะคือบรรยากาศฮักแพงกันมีหยังก็ช่วยเหลือกันไปเนาะ
ภาษาสวยกับกำเนิดมาจากไหนอยู่ลาว
ถือว่า จั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเนาะ
แม่นบ่
บรรยากาศเอาไว้ส่ำนี้แหละทุกคนบ๊ายบาย
เอาแล้วบ่เขา
บ๊ายบายบรรยากาศกำลังดียามมื้อแลง
อาจอ หมูกับอาลีอาบัง จะโดยคือการเมิด
รถพี่ต่อก็จอดอยู่พู้น เพิ่นขี่มาฝนตกพอดีมาฮอด นี่แหละหม้องบ้านเพิ่น ได้ถ่ายให้รอบๆบ้าน
มาหาร้านอยู่โรงเรียนแล้วก็ร้านอายุน้ำป่า
ก่อนปิดคลิป นี่แหละ
ตอนอายุอยู่น้ำป่า
ห้องน้ำก็บ่มีว่าซั่นโอ้เพิ่นก็
เท่
เป็นตาสิโตนเนาะเพิ่นเข้าป่าเอา บรรยากาศนี่แหละ ห้องน้ำเพิ่นบ่มีเพิ่นย่างเข้าป่าเอาเพิ่นว่าป่านั่นแหละ บรรยากาศหลังบ้าน เลี้ยงไก่หลายเนาะครับ
ไก่ ไก่พี่ชาย
อ๋อไก่พี่ชาย
นี่ไก่ผม
อ๋อไก่เพิ่น
ไก่ผมแม่แม่เดียวอยู่ข้างล่าง
อ๋อ นี่แหละเนาะเพิ่นก็ พอได้หลบฝน อ้าวพอได้หลบฝนคือว่าก็บ่แต่น้ำบ่รั่วเนาะครับ <laughs> ว่าแต่น้ำบ่รั่วก็โอเคแล้ว
ไม่มีเงิน ลำบากลำบาก
เดี๋ยวสักมื้อก็ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นของเรา
ถ้าถูกก็ดี
รางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของเรา
รวยเลยเหรอ
นี่แหละบรรยากาศหลังบ้านวันนี้
ถ้าฝนไม่ตกผมก็นอนในนี้
ใช่ครับ
แต่ตรงนู้นถ้าฝนไม่ตกก็นอนนี่ได้ทุกวันเย็นดี
อ๋อถ้า
กลางมุ้งเย็นดีนี่ฝั่งนู้น
ถ้าฝนบ่ตกก็นอนนี่
นอน
อ๋อ
เมื่อคืนนี้ผมจะขึ้นไป
นอนใต้ต้นไผ่เพิ่นเอา
มันเย็นดีอยู่
เพิง มุงเอาอือ
นอนสามคนกับตัวเล็กด้วย
อ๋อนอนสามคนกับตัวเล็ก
อันนี้ฝนมันตกเพิ่งตกมานี่เนี่ยประมาณบ่ายสาม
อืมครับ
นี่แต่ก็มันสองสามมือมันแห้งเลย
อ๋อครับ บ๊ายบายทุกคน